สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนาชิว Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยว ที่แห่งใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ ว่ามันจะสวยแค่ไหนบรรยากาศดีไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยครับที่ควนหรนฮิลล์นะครับอยู่ที่นาทวีครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ เดี๋ยวทุกคนตามผมมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังเดินทางกันอยู่นะครับ ระยะเวลาเนี่ยดูจากในแผนที่นาทวีเขาบอกว่าประมาณ40 นาทีครับ
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
ก็ถือว่าเยอะอยู่แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าเราจะรู้เส้นทางไหมเดี๋ยวเราก็ต้องสืบค้นกันไปดูนะครับ แล้วเดี๋ยว ตอนนี้อีกคันนำหน้าไปแล้วผมก็ต้องตามไม่ทันอีกคันนึงครับตอนนี้กำลังจะออกจากหาดใหญ่เราจะไปทางหาดใหญ่ในนะครับเพราะว่า มันจะได้รถไม่ติดครับไปทางนู้นมันจะได้ง่ายหน่อยครับ
ไหวไหมเนี่ย
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน น่าจะถึงแล้วครับนู่นครับดูอยู่ข้างบนครับดูโอ้ไม่เห็นแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทางดูอีกทางตอนนี้เรามาใกล้จะถึงแล้วครับ
มา
ก็ดูไปเส้นทางยังไม่เลี้ยวใช่ไหมน้อง
ยังค่ะ
อันนี้ก็คือเราไปเส้นทางเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันอยู่บนยอดเขาเลยครับ ไปตั้งอยู่บนยอดจริงๆครับโอ้โหไม่ใช่ธรรมดา ถึงแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ควนหรนฮิลล์ครับ
ดูบรรยากาศรอบ
ดูบรรยากาศเดี๋ยวผมพามาดูที่ก่อนครับ เรามาดูห้องพักกันก่อนดีกว่าครับผม
ข้าวจังนะดู
กระโจมครับ ห้องพักคืนละ850มาดูเลยครับ
หยกกลาง
นี่กระโจมสำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวผมแนะนำเลยครับถ้าเกิดว่ามาที่นี่นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่จะมีตู้นะครับมีตู้ไว้สำหรับ ใส่เครื่องแป้งอันนี้ก็ที่นอนก็คือ2 คน ถ้าเกิดพาพ่อแม่ลูกก็จะนอนตรงนี้ได้เลยก็คือตรงนี้ก็คือนอนเพิ่มได้เลยครับนี่ฮะ
นี่นะคะคือสวยมากกระจู
โอ้กระโจมสวยมากก็คือตอนนี้ก็ กระโจมกำลังมาใช่ไหมลูก
สวัสดีปีใหม่
เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศรอบๆดีกว่าว่าบรรยากาศเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่เราไปดูตอนเย็นกันก่อน เดี๋ยวพอตอนเช้าเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศตอนเช้าว่าหมอกจะเยอะแค่ไหนตอนนี้
งั้นขอไปกันก่อนนะคะบ๊ายบาย
เมฆเยอะ เอ้ยลมแรงครับตอนนี้ลมแรง โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับทุกคนตอนนี้เนี่ย ผมอยู่บนยอดเขาเดี๋ยวผมจะพาไปชมจุดที่เขามาเช็คอินกันเขามาถ่ายรูปกันไปดูกันเลยดีกว่าครับตามผมมาเลยครับ โอ้ย มาสักไกล ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวดูวิวครับดูวิวครับ
ป้าตรงนั้นมันลงไปได้ไหม
ได้ลูกตรงนั้นมันอันตรายหน่อยนึงลูก
เดี๋ยวเราค่อยลง
ดูทางนี้ดีกว่ามา
ป้าเดี๋ยวเราค่อยลงไปดู ที่นี่ก็ใช้แบบโซลาร์เซลล์นะคะ
ดูมองเราอยู่บนยอดเขานะครับนี่ยอดเขาจริงๆไม่ใช่ยอดเราครับ <laughs> ไอ้นี่ยอดเขาจริงๆลมแรงมันลมแรงมากครับ ผมให้ดูบรรยากาศครับนี่คือเหมือนเราอยู่ภาคเหนือเลยครับทางขึ้นมานี่จาก มานาทวีนี่คือจะเป็นเขามาตลอดทางเลยครับ ถ้าเราพูดกันง่ายๆก็คือมีแต่เขาไม่มีเราเลยครับ <laughs> ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกลางเต็นท์เหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้จะเป็นที่พักเหมือนกันครับไอ้ตรงนี้จะมีเป็นห้องพักเห็นไหมครับ จะมีห้องพัก
1 2 3 4 5 6 7ห้องตรงนี้นะครับ
จะเป็นห้อง
ห้องน้ำในตัวนี่
อันนี้ห้องพักมีห้องน้ำในตัวครับตรงนี้น่าจะอยู่ราคาน่าจะที่เขาบอกว่า1,000 กว่าบาทนะครับตรงนี้ต่อห้องต่อคืนนะครับ
นี่นะคะเราก็ถึงห้องพักแล้ว คือกระโจมอ่ะมันไม่พอเราก็เลยมา เช่าอีกเยอะแยะเลยเพราะว่าเรามากันเยอะ
ใช่ครับ คือกระโจมมันนอนได้แค่4 คนเนาะแต่เรามากัน10 กว่าคน10 คนเพราะฉะนั้นเราก็เลยเช่าเพิ่มอีก
หนึ่งหลัง
3 หลังกันลูก ห้องละ2 คนก็ให้นอนห้องละ2 คนครับนี่เรามาดูที่พักกันเลย
ไม่พอ
โอ้ที่พักก็กว้างนะครับ
ว้าว หนูไม่ได้นอนตรงนี้หนูไปนอน
ห้องกระโจมรู้แล้วค่ะเดี๋ยวนี้เราก็มาดูห้องพักอื่นนะครับลูก
แต่ว่าตรงนั้นมันมี2ชั้นด้วยนะคะทุกคน
อ๋อมันมี 2 ชั้นเหรอเราไปดูหน่อยไป่ดูหน่อย
ใช นี่นะคะ ตรงนี้ทุกคน
ว้าว
นี่คือหมอนแล้วเราสามารถนอนตรงนี้ได้เว้ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบผู้ใหญ่อะเหมือนป๊าป๊าแบบไม่สามารถจะนอนตรงนี้ได้ เพราะว่า ป๊าป๊าตัวใหญ่เกินไปค่ะนี่สามารถนอนได้หนูเสียวอะ
หนูเสียวทุกคน ว้าวทุกคนสามารถเดินได้เว้ยสามารถเดินได้ค่ะทุกคน สบายมาก สบาย
นี่นะครับโอ้นี่นอนได้ครับตรงนี้ น้องฟอเรียเหรอน้องฟอเรียขึ้นมาหน่อยขึ้นมาอ้าว
น้องฟาเรียน้องฟาเรียห้องเราก็มีนะตรงนั้นน่ะตรงนั้นห้องน้องฟาเรียก็มีนะ
โอ้ย น้องฟอเรียลองขึ้นไปนอนดูสิ น้อง โอ้มีด้วยนะครับน้องฟอเรียเดี๋ยวน้องฟอเรียก็จะไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ โอเค อ๋อตัวเดียวหนูกลิ้งแล้วพลัดลงมาเลยใช่ไหมลูก เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปชมอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมนี้ก็คือเป็นมุมของสกายวอล์ก เดี๋ยวเราไปดูสกายวอล์กกันครับ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหน ตอนนี้ผมเดินมาจากที่พักครับเนี่ยฮะที่พักคืนนี้ครับ จะมีบรรยากาศแบบโอ้โห คือต้องบอกเลยว่าใครที่อยากมานะครับ มาได้เลย บรรยากาศดีมากแล้ว ราคาที่พักก็ไม่แพงที่สำคัญเลยคือ ที่พักยังไม่แพงครับตอนนี้ครับ แล้วก็จะเน้นที่พักเป็นแบบธรรมชาติครับ ก็คือใช้เป็นใบจากเนี่ย ใช้เป็นจากใช้เป็นไม้ไผ่สานเนาะ สวยสวยครับ ลมก็ดี พัดลมไม่ต้องมีแอร์ก็ไม่ต้องใช้ครับ เพราะว่าที่นี่ มันเย็นอยู่แล้ว เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันว่ามันจะเย็นแค่ไหน แต่ตอนนี้ผมพาไปดูสกายวอล์กกันก่อนดีกว่าเนาะ
ไปกันเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็พามาอยู่ที่ทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศก่อนที่จะขึ้นนะครับ นี่ผมให้ดูบรรยากาศก่อน นี่คือทางจะขึ้น นี่คือควนที่เรามายืนนะครับ นี่คือควนหรนฮิลที่ก็ทำนะครับ นี่ทั้งหมดคืออยู่อย่างนี้ครับนี่ฮะ ลานไกรทองควนหรนฮิลสกายวอล์ก บรรยากาศอย่างฟินเลยครับทุกคนครับ ทุกคนอยากให้ทุกคนมากันมากเลยครับ เนี่ยให้ดูเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป
ว้าวทุกคน อาทิตย์ช่างสวยอะไรขนาดนี้ ว้าว นี่ทุกคนไม่ได้เห็นของจริงนะถ้าทุกคนเห็นของจริงมันจะสวยกว่านี้อีก
นี่นะครับบรรยากาศยามเย็นนี้ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วครับตอนนี้ประมาณอีก10 นาที6 โมงเนาะ อีก5 นาที6 โมงตอนนี้ดูแสงส่องของพระอาทิตย์ครับ โอ้โหดูบรรยากาศนี่เราอยู่บนยอดเขาจริงๆครับเนี่ยสวยมากครับตรงนี้มีลูกเขาแบบเนินเขาเล็กๆเล็กๆเป็นเนินเล็กๆเยอะมากและตรงนี้เราอยู่บนควนหรนฮิลครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินดูนะ ขึ้นข้างบนนี้โอ้โหบรรยากาศอย่างแจ่มเลยครับทุกคน บรรยากาศอย่างสวยเลยครับนี่ผมจะพาไปดูครับนี่ก็ถ่ายรูปกันอยู่เลยเยอะเลยครับนี่นะ นี่ฮะ นี่ครับผมพามาดูครับโอ้โหก็ถ่ายรูปกันเต็มเลยฮะ โอ้โห บรรยากาศหลักล้านครับตรงนี้เป็นของอบต.ที่เขาทำมานะครับตรงนี้
ป้านู่นเราขึ้นไปตรง
ตรงไหนลูกตรงไหนด้วยเดี๋ยวเราขึ้นไปเราจะขึ้นไปทีละจุดทีละจุดเนาะมันจะมีให้อีก3จุดนะครับเนี่ยเห็นไหม
1 2 3 4 จุดจุดนู้นคือจุดลงครับอันจุดนี้ไม่ใช่จุดลายไม่ใช่อยากผิดครับ
สบายมากค่ะ
รองเท้าอะไรครับลูกขา
โอ้
น้องฟาเดียไปแล้ว ตรงนี้ยังไม่มีไฟฟ้านะครับตรงนี้จะใช้เป็นแบบว่าอันนี้ฮะเนี่ยฮะ โซล่าเซลล์ครับ ว้าว ไม่ใช่โซล่าเซลล์แบบเซลล์พิโกโร่นะครับไม่ใช่นะฮะอันนั้นการ์ตูนใช่ไหมลูก <laughs> นี่ผมให้ดูครับผมให้ดูครับ
นี่ฮะน้องฟาเรียครับน้องฟาเรีย มันเหมือนกับอยู่ใกล้พระอาทิตย์เลยค่ะทุกคน มันอยากจะหยิบจับไปที่ดูจับไปที่ดูที่พี่บิน ไปจับอยู่ทางนั้นเดี๋ยวป๊าถ่ายให้ป๊าถ่ายให้ไปดูโอ้จับพระอาทิตย์นะครับ
โอ้โห ดูวิวฝั่งนี้ครับเมื่อกี้ผมให้ดูฝั่งนี้ใช่ไหม พอขึ้นมาข้างบนดูมาดูฝั่งนี้ครับ โอ้โหเป็นเขาแบบเยอะมากครับเป็นเขาลูกเล็กๆๆๆๆดูเล็กอย่างนั้นนะแต่เนื้อที่ไม่รู้กี่ร้อยไร่ครับ ซึ่งจุดที่เราอยู่เนี่ยมันคือ พูดได้คำเดียวมันมองได้ทั่วเลยครับ ค่าขึ้นมาในบนนี้นะครับ20 บาทถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากครับเพราะว่าเขามีงบประมาณการก่อสร้างของอบต.อันนี้เราจะมาให้ดูงบประมาณการก่อสร้างของอบต.นะครับเนี่ยฮะ
ปลาหินติดค่ะ
งบประมาณก่อสร้างทั้งหมด 9,859,500 บาทถ้วนครับ
โอ้โหเยอะมาก
ระยะทางความสูงของหอคอย 15 เมตร และก็ความยาว 196 เมตรครับ
สวยมากครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนมาถ้ามาที่นี่นะครับผมอยากให้มาถึงประมาณบ่ายไม่เกิน4 โมงคุณจะมีเวลาในการที่ว่า ไปเข้าห้องน้ำนั่งพักแล้วก็จะขึ้นมาถ่ายรูป ตอนเย็น20 บาทแล้วมาดูตอนเช้าอีกทีหนึ่ง20 บาทตอนเช้าเรามาดูหมอกกันครับทุกคนผมอยากให้คนมาจริงๆครับ เนี่ยไม่ได้ค่าโฆษณา <laughs> แต่คือแบบว่าสวยอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันแค่นั้นเองครับเจอที่ไหนสวยๆผมก็อยากจะไปเที่ยวแล้วก็เก็บบรรยากาศสวยๆเอามาให้เพื่อนๆได้ดูเนาะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับ
ไม่ใช่ทำมือลองแล้ว ขึ้นเลยสาเหตุกัน ขึ้นเลยสาเหตุกันนั่นแหละประมาณนั้นเลยสวยเลย สวยมากเลยนะท้องฟ้าอะไรเอ่ยอะไร
ผมขอบอกว่าวันนี้นี่ผมมาอากาศเป็นใจมากครับทุกคนครับ เพื่อนๆฝนตกทุกวันพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกวันที่4ถึงวันที่8ผมว่าช่าง ส้นเท้ามันครับ <laughs> ผมจองไว้ก่อนก็เลยมาวันนี้ไม่นึกว่าบรรยากาศจะดีมากครับเนี่ยยังไม่มืดเท่าไหร่ครับแต่ยังดูเห็นเป็นเหมือนเป็นหมอกครับไม่รู้หมอกหรือควันครับดูไปดูฝั่งนู้นเห็นไหมฮะ เหมือนจะเป็นหมอกเลยครับทุกคนครับตอนเช้าคิดว่าหมอกน่าจะเยอะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดอื่นเนาะเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อเดี๋ยวผมมายืนดูตรงนู้นเดี๋ยวมาดูป้ายเดี๋ยวพี่พินพี่ฟ้าเดียไอพี่สริน มาเลยครับพี่รินเดินมาเลยพี่ริน ตรงนี้จะเขาบอกว่าที่ควนหรนฮิลตรงนี้นะครับฟากนี้จะเป็นพระอาทิตย์ตกดินฟากที่ผมยืนเมื่อกี้แต่ถ้าเกิดฟากนี้เนี่ยจะเป็นที่ฟากพระอาทิตย์ขึ้นเพราะฉะนั้นทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกเรามาดูกันได้ครับที่นี่เลย เนี่ยตอนเช้าก็จะมีจุดให้นั่งเห็นไหมครับ แลหวันขึ้นควนหรนครับ อาจจะไกลหน่อยถ้าเกิดดูกับกล้องมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ ปัง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลย โอ้บรรยากาศตอนนี้ขึ้นมาที่สวยเลยครับตรงนี้สูง สูงและสวยตรงนี้ ดูไปทางนี้ครับ ทางนี้ก็จะมีจุดกลางเต็นท์กำลังตรงนี้กำลังจะสร้างเป็นรีสอร์ทเพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักเห็นไหมกำลังสร้างอยู่เห็นไหม1 2 3 4 5 6ห้องและตรงนู้นเป็นลานกลางเต็นท์ สุดไปนู่นก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ไว้สำหรับดูพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกดินครับตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถสำหรับที่ว่าคนที่มานะ เขาจะกั้นไว้เลยนะของใครของมันเลย สวยจริงๆครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันว่าจะมีหมอกเยอะไหมไปกันเลย จะพาเพื่อนๆเนี่ยและทุกคนเนี่ยมาดูหมอกกันตอนเช้าและมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะฮะบังนูดูให้ดูก่อนให้ดูก่อน
มาดูหมอก
แต่จะมีนกเยอะนะตอนนี้ผมให้ดูทางนี้ครับ วันนี้หมอก
ท้องฟ้าวันนี้นะคะเป็นสายรุ้งเลย
ไม่เยอะนะครับวันนี้หมอกไม่เยอะ วันนี้
แต่ว่ามันก็ยัง
ก็เดี๋ยวจะให้ดูแฟนๆนะครับดูหมอกนะครับ ดูนะครับหมอกเช้าๆวันนี้ แดดยังไม่ออกตอนนี้แต่ว่าหมอก เป็นบางจุดมันจะดูเยอะครับ
ทุกคนวันนี้
เห็นไหมฮะตรงนู้นก็จะมีหมอกเยอะนะครับ
ท้องฟ้าเป็นสายรุ้งอ่ะ
นะฮะ
ป๊า
ถ้าโยมมองอะไรครับ
วันนี้ท้องฟ้าเป็นสายรุ้งดูดีๆใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณเป็นสายรุ้งกันลูก อ๋อ
ป๊าลองดูสิคะ
โอ้โหท้องฟ้าเป็นสายรุ้งนะครับ
ใช่สวยเวอร์อะ
เดี๋ยวเราไปดูอีกฟากหนึ่งดีกว่าฟากที่ดวงอาทิตย์ขึ้นดีกว่าครับเพื่อน ให้ดูบรรยากาศตอนนี้มีหมอกบางๆนะครับ เดี๋ยวดูตอนนี้จะมีหมอกบางๆแต่หมอกไม่เยอะ
เหมือนจรวดมานะคะท้องฟ้า ไม่ได้เป็นแบบธรรมชาติค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวพระอาทิตย์จะขึ้นตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับตอนนี้
ลุ้นมากเลยค่ะ
เราตรงนี้แต่ลมแรงครับตรงนี้ลมแรงเย็นมากครับตอนนี้
ป้าหนูให้เดาว่าตรงไหนพระอาทิตย์จะขึ้นหนูว่าตรงนี้
ป้าว่าตรงนี้เหมือนกันป้าว่าตรงนั้นเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูว่าจะถูกของฟรีหรือของพ่อเนาะ